ใส่ลูกโป่งไปที่ข้อเท้าค่ะ
ใส่ครับ เหนียวเหนียวนะ
ห้ามเอาขึ้นสูงกว่าห้ามเอาขึ้นสูงนะคะ เฮ้ยเฮ้ย
คณะกรรมการครับเชิญครับ สำรวจก่อน
ห้ามเอาขึ้นสูงนะคะ โอ้โหพี่นานดาดุลบอกว่าไม่อยากเล่นแต่ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ
ตายแล้วค่ะ
เอาละค่ะพี่นานาดุล
ดูทั้งหมดนะครับเพลงครับพร้อมยังครับทีม
พร้อมหรือยังคะ
ทีมพร้อมยังครับ พร้อมบอกนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกสัญญาณนะครับเปิดเมื่อไหร่นะครับ
ห้ามเอาลูกโป่งมาไว้ข้างหน้าด้วยนะคะมันผิดกติกาผิดกติกาค่ะ
กิจกติกา
ห้ามเอาลูกโป่งขึ้นสูงด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อม ดนตรีมา ไปแล้วไปแล้วกัน เอาขอเสียงปรบมือเป็นจังหวะหน่อย แล้วเดี๋ยวนี้เราเหลือห้าคนนะครับ ตายแล้วครับ ยังไม่แตกยังไม่แตก เหลือห้าคนครับแต่ไม่พอ เหนื่อยมาก
เหนื่อยกันแล้วนะคะ
ไปแล้วครับสี่คน อย่าไปด้านหลังครับอย่าไปด้านหลังครับ
เอางี้ดีกว่าค่ะจับมือกันเป็นวง ค่ะแล้วห้ามปล่อยมือกันค่ะ
โอ้ใช่ใช่ อ้าวไป สองคนสุดท้าย เจ้าพญาตากสิน กับแจ็คกี้ลายหัวตะโต
ไม่มีใครยอมใครนะคะ คุณโอเว่นคะเอาลูกโป่งลงอีกนิดนึงค่ะ